บอกแบก
ฮะ
ฉันผิดหวังกับนายจริงๆคนอย่างนายน่ะฉันไม่ยอมรับเป็นหมอหรอก
โอ้ ฟูสฟูสฉันไม่รู้หรอกนะว่าตอนนั้นพวกแกใช้วิธีไหนหนีออกมาจากสวนของเพโรนาจนได้แต่มาเจอกันตรงนี้แบบนี้แกหมดสิทธิ์หนีแล้วฉันขอเงาแกละนะ ไม่สิ ไหนๆก็ไหนๆข้าทิ้งรถจักรมาทำเป็นมาริโอซะดีกว่ามั้ง
เฮ้ย
ฝีมือเจ้าพวกนี้นะ
อะฮะ เพนกวินนั่น ซอมบี้ที่สวมเงาของซันจินี่นะ
เฮ้ งั้นอีกตัวหนึ่งนั่นล่ะ
บาดแผลที่แผ่นหลังคือความอับอายของนักดาบ
นี่นะเหมือนไม่เห็นจะเหมือนเลย
นั่นสินะ